สวัสดีตอนบ่ายๆครับผมวันนี้วันหยุด ออกมาหาอยู่หากินครับ มาไล่ดักหนู นี่ครับ เจอรู สวยๆเลย แต่ไม่รู้มันจะไปทางไหนนะผมก็ไม่ได้ดักตรงปากรูหรอก ก็มาดักไว้ตรง นี้ เอาครับ ดักไปประมาณ 6-7 หลังนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันครับ ดักไป6หลังเองมั้งครับเพราะกับดักนี้อยู่แค่นี้ครับเพราะเดี๋ยวจะเดินไปหาดักกบต่อนะครับ ไปเลยครับ ครับผมดักกบก็ประมาณนี้หมาย เป็นหลอดนานะครับ เอาไว้เจอพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันครับเอาไว้ลุ้นเช้าเลย ดักกบไป6แล้วก็ดักหนูไป6เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดียามเช้าครับผม มาครับลุย มาดูกับดักหนูกัน หลังแรกเป็นไงดักไปตรงนี้ ลั่นเอ้า หลุด เอ๊ะทำไมลั่นเปล่า โอ้โห ขี้เลนเละเลย เข้าด้านข้างเลยเข้ารูไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห นี่ขี้ดินเปียกๆมุดเข้ารูไปแล้ว นี่หลังแรกลั่นฟาวไปแล้วครับ ไปครับไปดูหลังต่อไปกัน ดูหลังนี้กันครับ หลังนี้ ไม่มาครับ เหยื่อปูอยู่เหมือนเดิมเลย เก็บก่อนครับ มาดูหลังนี้นะ เป็นยังไง หลังนี้ตี แต่ไม่โดนครับโอ้โหอะไรเนี่ย มันเป็นยังไง ไม่โดนหรือหลุดหรือยังไง ไม่มีร่องรอย แสดงว่าตีไม่โดนแน่เลย เอ๊ะผมก็ดักหันหลังเข้าแบบ เอ๊ะหันหลังเข้าหญ้านะมันยังเข้าข้างหลังได้นะ ไม่มีร่องรอยอะ แปลกๆครับ มาดูหลังสุดท้ายกันครับ โอ้ยหลังนี้ดักไว้อย่างรกเลย จะมีตัวไหมเนี่ย กับดัก ลั่นฮะ ลั่นลั่นลั่นไปไหน เอ้ามีตัวครับ แจ๋วเลย นี่แฮ่นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว ตัวเล็กนะครับ โอเคครับ ยังพอได้แต้มครับกว่าจะโดนหลังสุดท้ายพอดีดักไป6หลัง เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ มาดูกบกันดีกว่าครับ นี่รอยหนูเนี่ย รอยหนูนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ใช่รอยกบนะครับ วิ่งบนรอบ ดูหลังแรกกันครับเป็นไงเอ่ย ไม่ดิ้นไม่อะไรเลย เงียบกิ๊บ หลังแรกไม่มีอะไร มาดูหลังที่สองกันครับ ดูหลังที่สองกัน ตรงไหนข้างหน้า ข้างหน้า เห็นแล้วเห็นแล้วข้างหน้าเลยครับ หลังนี้ครับ นี่ เป็นไงมั่ง มีรอยนี่ก็รอยเท้าหนู แต่ว่าตรงนี้มีรอย เหมือนรอยกบเข้าอยู่ นี่หน้าปากรอบ เป็นไงมั่ง มีตัวครับดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วครับโอ้โอ้โอ้ดิ้นแรงด้วย ดิ้นแรงอย่างนี้ อู้ ดันงาทะลุเลย ตัวใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตสองมือนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมครับ นี่ครับผมมาแล้วครับกบ แต้มแรกครับ ตัวสวยๆเลย เอาละครับเก็บก่อนครับ ครับ สรุปผลงานครับ หนูเล็ก1ตัว นะครับแล้วก็กบ1ตัว กบตัวใหญ่อยู่นะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับ สำหรับการออกหมาย มาแบบเร่งๆรีบๆเหมือนกันครับเมื่อวานรีบกลับนะครับ มาไวก็จริงแต่รีบกลับ
กลับไปเก็บข้าวครับ แล้วก็รถเกี่ยวที่นานั่นก็รถพังอีก เขาโทรมาบอกนะครับ ก็หลายอย่างครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ